Hi everyone, welcome to my channel where I share my life experiences living in the U S and give you practical tips and tricks for learning English. Whether you are just starting out or looking to improve your skills, you are in the right place. Let's dive in.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ลาสเวกัสเราพาคุณยายนะคะ มาเที่ยวที่ลาสเวกัสลาสเวกัสเนี่ยมันเป็นเมืองที่เป็นเมืองนักท่องเที่ยวเนาะส่วนใหญ่คนก็มาเล่น slot machine gambling แล้วก็ แต่ว่ามันก็มีการแสดงสำหรับเด็กๆ มีร้านค้าที่จะขายของฝาก แล้วก็มีร้านอาหารอะไรต่างๆ ให้ทำเยอะแยะ การมาลาสเวกัสครั้งนี้มันก็ทำให้เราได้นึกถึงเหมือนชีวิตของตัวเองอะที่มาอยู่ที่อเมริกา การค้นพบความสุขในการที่มาอยู่ที่อเมริกา ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายชีวิตจะผ่านอะไรมาเยอะ พอมาเวกัสที่มันยุ่งวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้นึกถึงชีวิตตัวเองอะเอ้ยมันยุ่งเหยิงมันวุ่นวาย มีแต่ความวุ่นวาย เราต้องตะเกียกตะกาย มันสับสน คนเยอะแยะเข้ามาในชีวิต สุดท้ายสิ่งที่เรา พอเวลาผ่านไปอ่ะ มันรู้สึกว่าเวลามันเหมือน snap of a finger มันผ่านไปรวดเร็วมากจนบางครั้งเนี่ยเรายังรู้สึกว่า เฮ้ย มันผ่านไป ยี่สิบ ปีแล้วเหรอเนี่ยที่เราออกเดินทางจากเมืองไทยมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ตอนแรกที่มาอยู่ที่อเมริกานี่ค่ะคือเราอายุ ยี่สิบ กว่าเนาะด้วยความที่เราอายุยังน้อยเราก็อาจจะมีความที่ตื่นเต้นมี excitement ของการที่เราได้เดินทางได้มาอยู่ต่างประเทศ ตอนนั้นคือเราไปอยู่ที่แคนาดาด้วยประมาณปีกว่าๆแล้วเราก็ถึงย้ายมาอยู่กับแฟนที่อเมริกา แต่ชีวิตนะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ พอที่เรามาแต่งงานอยู่กับแฟนที่อเมริกาคือเจออุปสรรคอะไรมากมาย ต่างคนต่างความคิดกับแฟนจนสุดท้ายเนี่ยคือเราเลิกกันไป แล้วเนื่องจากว่าตอนแรกอะเราก็เหมือนกับเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดาแล้วนะ เพราะว่ามันปีกว่าแล้วถ้าเราทำงานต่ออีกอะคือเราจะได้ใบเขียวแล้วเราจะเป็นคนแคนาดาแล้วอะแต่ว่าเนื่องจากเหมือนกับชีวิตเรามันไม่ได้มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ คือเราโตมาด้วยความที่เราแบบ ครอบครัวเราไม่ได้มีความอบอุ่น เราไม่ได้มีข้อเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เราไม่ได้มีใคร มันทำให้ในช่วงวัยที่ ยี่สิบ เนี่ย เราจะไปโฟกัสอยู่ที่ผู้ชายซะเยอะ เหมือนเราเอาความหวังของเราไปฝากไว้กับแฟน ทั้งๆที่เรายังไม่ได้รู้จักกันดีพอ แต่เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ยี่สิบหก เธอต้องแต่งงาน เราก็แต่งงานกัน ย้ายมาอยู่ด้วยกัน แล้วมันด้วยความที่เราโตมาคนละแบบอะไรหลายๆอย่างอะสุดท้ายพอเลิกกันอะมันเหมือนกับไอ้เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตรงนั้นเนี่ย คือเราห่างจากเมืองไทยมันก็รู้สึกว่าเราก็ ไม่ได้มีบ้านไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว พอเราเลิกกับแฟน เรารู้สึกว่า เครื่องยึดเหนี่ยว จิตใจของเราอะคือเราฝากความหวังไว้ของเขาอะมันก็ถูกกระชากออกไป แล้ว เราก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาคนเดียวแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนกับว่าเรายังไม่ได้คือเราไม่ได้เราแต่งงานกันประมาณสี่ปี แล้วเราเลิกกันเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้แบบชีวิตมันยังไม่ได้ลงหลักปักฐานอะไรเลย เรายังไม่ได้มีอะไรเลย เราจะอยู่ที่นี่ต่อไปยังไง ในตอนนั้นมันก็มีความเหมือนกับคิดถึงบ้านเฮ้ยหรือว่าเราจะกลับต้องกลับบ้าน หรือว่าเราจะทำยังไง แต่คือเข้าใจปะว่า แล้วเราจะกลับไปทำอะไรที่บ้านอ่ะ เราคือ ตอนนั้นก็สามสิบแล้วนะ เราไม่รู้ว่าจะกลับไปไปทำอะไรที่บ้าน แล้วไอ้ตอนนั้น เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา จะกลับไปทำยังไง คนจะมองเราว่ายังไง และเราจะ ทำอาชีพอะไร เราไม่รู้เราจะทำอาชีพอะไร สุดท้ายเนี่ยคือสิ่งที่ทำได้เนี่ย ก็คือเราตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ เราก็ต้องอยู่ต่อ เราต้อง ทำงาน เราก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจ แล้ว um, lo and behold ธุรกิจก็เจ๊ง พอธุรกิจเจ๊งไปเนี่ยอ๋อเหมือน my world collapse เหมือนโลกทั้งใบมันพังแล้ว คือ ที่ยึดหลัก ทางใจก็ไม่มี ที่ยึดหลักทางการเงินตอนนี้ก็เสียไป มันก็ทำให้ต้องเรา มันก็เลยเหมือนกับว่า force ให้เราเนี่ยต้องตะเกียกตะกายเนาะ เราพยายามทำงานให้มันเยอะ เหมือนเราก็ยังไม่ยอมแพ้อะเราทั้งทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย แล้วก็ ทำ ธุรกิจของเราไปด้วย จนสุดท้ายเนี่ย พอธุรกิจมันเริ่มดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แล้วเราก็เริ่มยุ่งขึ้น ยุ่งมากๆ เราก็ไปมุ่ง เหมือนกับเราเอาหลัก เอาใจของเราไปมุ่งอยู่กับธุรกิจ พอเรา เอาใจของเราไปผูกกับธุรกิจ เหมือนตอนนี้ธุรกิจมันก็คือที่ ที่พักใจของเรา เราก็เอาตัวเราเนี่ยเข้าไป เรียกอย่างนี้ดีกว่า เรามีธุรกิจเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วเราก็ทำงานเยอะขึ้น เยอะขึ้น แล้วเงินมันก็เริ่มมากขึ้น มากขึ้น พอเงินมันเริ่มมากขึ้นเนี่ย เราก็เออดีว่ะเงินมันมากขึ้นเหมือนกับเราโดนซักเข้าไปใน ลูปของการทำงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้ว แล้วตอนนั้นนะด้วยความที่เราเป็นคนที่รักน้องหมารักสัตว์เนาะเพื่อนเขาก็จะเอาหมาเนี่ยไปทิ้งหมาเขาเนี่ยจะเอาไปไว้ที่สถานสงเคราะห์ ตอนนั้นน้องอายุเจ็ดขวบแล้วอะแล้วตัวเราก็คือยังไม่ได้มีอะไรเลย เราก็ไปรับน้องมาเลี้ยงนะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าการที่เรารับน้องมาเลี้ยงเนี่ยน้องก็เป็นแบบ ไอ้ธุรกิจมันก็อย่างหนึ่งอะแล้วน้องมันก็เป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราอีกอย่างหนึ่ง ต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากว่าโตมาเนี่ยคือเราเหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวที่บ้านกับหมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหมามันจะเป็นอะไรที่เรารักมากผูกพันมาก เมื่อเนื่องจากพอเราไม่มีแฟน หย่ากับสามีไปเนี่ย เราก็มีน้องหมาแล้วก็มีธุรกิจใช่ไหม พอธุรกิจเราสำเร็จอะเราแบบเอ้ยโคตรดีใจเลยอะ เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเฮ้ยเรารอเวลานี้มานานอะไรเงี้ยเราอยากมีธุรกิจที่ ประสบความสำเร็จเราอยาก มีบ้านมีรถเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็มีบ้านมีรถเหมือนคนอื่น แต่พอมาคิดได้จริงๆเนี่ยพอน้องหมาของเราเสียไปเนี่ย น่าเสียใจมากเหมือนหัวใจมันหลุด ไปจาก เราอีกครั้งหนึ่งเลยอะ แล้วมันทำให้เรามาคิดได้ว่าเฮ้ยแล้ว ตอนนี้ ฉันทำอะไรอยู่ตรงนี้อะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเวลาก็ผ่านไปอีกแล้วอะอายุเกือบจะสี่แล้วอะ สามสิบปลายๆ ก็มีโมเมนต์ที่ประมาณว่า lost รู้สึกว่า ไอ้งานที่เราทำทั้งหมดเงินที่เรามี สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วได้มาแล้วเนี่ย เราไม่ไม่ เข้าใจ ว่า มันเพื่ออะไรรู้สึกว่าเราสูญได้สูญเสียทุกอย่างในชีวิตเรารู้สึกว่าแบบ เงินไม่ได้มีค่าอะไรกับชีวิตอีกแล้วเวลาที่สูญเสียไปที่เราไปทำงาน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  อยู่เป็นสิบปีอะ เรารู้สึกว่า เฮ้ยเวลามันไปไหนอะ เราใช้เวลาไปกับอะไรบางทีเรายังจำไม่ได้เลยว่าเราใช้เวลาไปกับอะไร เราคิดว่าไอ้สิ่งที่เราเสียใจที่สุดก็คงเป็น จำไม่ได้ว่าเราใช้เวลาไปกับอะไรเราสูญเสียเวลาไปกับอะไรเราเสียดายเวลาเหล่านั้นแต่เราก็ยังโชคดีที่เรามีน้องในตอนนั้น น้องหมาของเรา เรายังโชคดีที่มีเขาเพราะว่าเขาอ่ะก็เหมือนกับว่าช่วยมา balance นิดนึงอ่ะเพราะว่าเราตอนที่เราขับเรารับเขามาเลี้ยงเรารู้สึกว่าเรา ในช่วงชีวิตสุดท้ายของเขาเราอยากจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเราก็เลยเหมือนกับว่าพยายามไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน เราก็จะต้องพาเขาไปว่ายน้ำเราก็จะต้องพาเขาไป park เรา ก็เลยได้มีส่วนเล็กๆของเราที่เรารู้สึกว่าเราก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติจนมาวันที่เราเสียน้องไป เราถึงได้รู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้ ไอ้สิ่งเล็กๆที่เราเคยทำกับน้องอะ ไอ้ความได้อยู่ใกล้ ชิดกับธรรมชาติ ไอ้อะไรง่ายๆที่เรากับทำกับน้องเนี่ย เออ อันนั้นน่ะ มัน มันเป็นสิ่งที่มีค่า พอ น้องจากไปเนี่ย เราถึงได้หันมา ดูแลสุขภาพ เพราะว่าตอนนั้นที่เราทำงานหนักๆอะ เราอ้วนขึ้น มาก อย่างไม่น่าเชื่อ คืออยู่เมืองไทยเนี่ยไม่เคยอ้วน แล้วก็ไม่เคยอ้วนมันนานจนพอเรามาทำงานเหมือนมี stress hormone เราอ้วนขึ้นมาก แล้วสุขภาพแย่ กลับมาเป็นเนื้องอก เดินเกือบจะไม่ได้ ไม่น่าเชื่อว่าไอ้การงานที่เราคิดว่า ทำเงินใฝ่ฝันอะไรมา เฮ้ย มันจะทำร้ายชีวิตเราได้ขนาดนี้ พอเราเริ่มมาใส่ใจกับธรรมชาติ เรามีการเริ่มไปเดินป่าไปนอนในป่า คือใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ของอะไรคือเราไม่ซื้อ เปลี่ยนมาใช้ชีวิตแทบจะเป็น minimalist ก็คือ ไม่ซื้อของอะไร เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่จำเป็นกับชีวิตเรา เหมือนน้องมาทำให้เราคิดได้ว่าเออมันไม่ได้อะไรมันไม่ได้มีค่าขนาดนั้น เราไม่รู้จะเอาของพวกนี้ไปทำอะไร เราก็ต้องขอบคุณน้องนะที่มันเข้ามาในชีวิตแล้วก็มาจุดประกายให้เรามีวันนี้มีชีวิตที่เรียบง่ายมีความสุข สิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ จากชีวิตที่ผ่านมาก็คงเป็น ถ้าวันนี้เราไม่รู้ว่าชีวิตเราอะต้องการอะไร ถ้าวันนี้เราไม่ หาเวลาที่จะมาค้นหาว่าชีวิตฉันต้องการอะไรกันแน่ ชีวิตมันก็จะผ่านเราไปเร็วมาก เหมือนกับตอนแรกที่มาอยู่อเมริกาแล้วรู้สึกเฮ้ยฉัน I made it ฉันได้แล้วอยู่อเมริกามีแต่คนชื่นชมฉันหรืออะไร แต่ชีวิตจริงมันไม่เหมือนละครนะ มันต้องดำเนินต่อไป แล้วสุดท้ายพอมาสักพักนึงเราก็กลับไปใช้ชีวิตไซเคิลเดียวกับที่เมืองไทยก็คืองานงานงานทำงานทำเงิน แล้วเวลามันก็ผ่านชีวิตเราไป ถ้าวันนี้เรายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร มันง่ายมากที่จะหลงทางแล้วก็เดินไปตามความฝันของคนอื่น ความหวังของคนอื่น เดินไปตาม ความชอบของคนอื่น เดินไปตาม อะไรที่สังคมเขาวาดไว้ให้เรา โดยที่เราก็สูญเสียเวลาไปเรื่อยๆ โดยที่เราก็ไม่ได้พบกับความสุขที่แท้จริง ถ้าวันนั้นนะเรารู้จักที่จะหาเวลาใส่ใจตัวเอง หาเวลาให้ตัวเอง แล้วก็คิดว่า สิ่งที่เราต้องการ มันจริงๆในชีวิตมันคืออะไร มันก็คงไม่ต้องใช้เวลาเป็นเป็นเกือบ สี่สิบ ปีที่จะค้นหาตัวเอง มันก็อาจจะค้นหาตัวเอง พบตัวเองได้เร็วขึ้น ชีวิตมันก็อาจจะง่ายขึ้น
Hey, thanks so much for watching. If you found this video helpful, don't forget to give it a thumbs up and share it with your friends. And if you want more tips in learning English and life in the U S, make sure to subscribe and hit the notification bell so you don't miss out. See you in the next video.